สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดกับข้าวแลงเด้อจ้า เป็นเมนูไข่เจียว พ่อครัวหัวไข่ ปรุงแล้วเด้อจ้า พ่อครัวก็เป็นคนขับล่ะค่ะ คนขับรถ รถจอดก็ต้องเฮ็ดกับข้าวจ้า เขาเรียกว่าพ่อครัวหัวไข่ ไข่เจียวใส่แหนม ระหว่างรอลงของจ้ะ รอลงน้ำตาล บ่มีแนวกินดอก กินไข่ไปก่อน ไหม้แล้วเด้อพ่อครัว พู้นล่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ ไข่ไหม้ ไข่ไหม้ เสร็จแล้วก็จะมาทอดปลาเค็มเด้อจ้า อันนี้ปลาเค็มมาจากอยุธยาเด้อจ้า พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดมาให้เด้อจ้า ปลาเค็มอยุธยา ปลาช่อนแดดเดียว นี่ดูหน้าพ่อครัว ทอดไข่กับปลาเค็ม